โอเค สิมาเฮ็ดอันนะ แหนมส้มหมู แบบอันนะ ขี้คร้านสไตล์สาวโอสเด้อ อ่า อันนี้ซี้นประมาณอ่า ถ้วยน้อยหนึ่ง เราสิคนให้มันเข้ากันกับข้าวโอเค ให้มันเข้ากันกับข้าว อันนี้เป็นแบบเฮ็ดแบบง่ายๆ แบบขี้คร้าน เพราะว่ากินผู้เดียว ก็เลยซอกหาวิธีเฮ็ดแบบ ง่ายๆนี่แหละ ก็มีอ่า ผักบัวผักบัวนี่เราบ่ได้ตำ ผักบัว อ่า ปาปริกา เพื่อให้มันอยากได้สีแดง เกลือ เราสิใส่เกลือหิมหิมาลัย เกลือสีชมพู ซาวให้เข้ากัน อ่า บางคนก็จะสิใส่อันน่ะ อ่ามะพร้าว มะพร้าวแต่ว่าอันน่ะ สไตล์สาวลาวออสนี่สิใส่อ่ากะทิผง ใส่เครื่องซอง แนวนี้มันสิเป็นแนวนี้ ใส่เครื่องซอง พอ เพราะว่าเอาความหอมมันซื่อๆที่ว่าบ่ใส่อันน่ะมะพร้าวอัน เอิ้นหยัง ใส่มะพร้าวที่อัน ขูดแล้วหั้นนะ เพราะว่าเด็กน้อยมันบ่มักกิน มันบอกว่าหย่ำไปแล้วมันเป็นอันน่ะปรึดปลัดปรึดปลัด มัน เขาบ่มักหั้นล่ะ ก็เลยซอกหาวิธี เอาอันน่ะ มะพร้าว ผงนี้มาใส่เอา เอาความหอมของมันซื่อๆสิ เมื่อซาวเข้ากันแล้ว ทีนี้เราก็อันน่ะ เอาไข่เราสิใส่สองหน่วย แต่ว่าเอาแต่ไข่แดงเด้อบ่เอาไข่ขาว เพราะว่าไข่แดง ไข่ขาวมันเฮ็ดให้อันน่ะ เวลาเอาไปทอดน่ะนะ มันเฮ็ดให้ข้าวเราหั่น น้ำมันเราเป็นฟูเป็นฟอด เด้แล้วง่ายๆ ถ้าเราบ่อ่า อันนี้เราเฮ็ดไว้เอาหลายเพราะว่าอันนะ สิเอาใส่ ช่องแข็งไว้แด่ แล้วเราก็มาปั้นเป็นก้อน ปั้นเป็นก้อน ให้มันเอาแปะหน่อยหนึ่ง ประมาณส่ำนี้แหละ ปั้นเป็นก้อนไว้ ถ้ามันติดมือเราก็อันน่ะ ล้างมือหน่อยหนึ่ง เพื่อบ่ให้มันติด ปั้นไปเรื่อยๆ ปั้นอ่า ก้อนใหญ่ก้อนน้อย ก็แล้วแต่ผู้มัก แต่อันน่ะ เฮานี่สิมักก้อนส่ำนี้ ก้อนส่ำนี้ ประมาณนี้แหละสำหรับเฮา บางคนก็จะก็มัก อ่า มน แต่ว่าเฮ็ดเป๊ะๆเป้งๆจั่งซี้แหละพอดี มันสิทางในมันสิสุกไวละ มันก็กรอบแด่ ก็แล้วแต่บางคนก็มักก้อนมนๆน้อยๆ บางคนก็มักก้อนมนๆใหญ่ๆ เท่าอันน่ะลูกเทนนิสอะ แต่ตัวเราเองเรา เราสิมักก้อนส่ำนี้ เป๊ะๆเป้งๆ ส่ำแก่นบักบ้าบ่ <laughs> บ่รู้เคยเห็นบักบ้าหรือบ่ <laughs> ส่ำแก่นบักบ้าหั้นแหละ แบบง่ายๆ บ่มีครกก็ได้ <laughs> แต่บางคนเขาเจ้าก็ใช้อันน่ะพริกแม่สีกระป๋องหั้นนะ แต่เราหั้นบ่มักอันน่ะ อ่า ของกระป๋องปานใดก็เลย ใช้แต่อันน่ะหัวบั่วกับพริกแม่สี เออ พริก อ่า พริกปาปริก้า เด็กน้อยก็กินนำได้แด่ บัดเราอยาก อั่น เฮ็ดแล้วแล้วเราอยากกิน อ่า เผ็ดเราก็จะค่อยใส่บักเผ็ดเจียว อ่า ทอดบักเผ็ดกรอบๆใส่ พันกับอันน่ะผักอีเลิศบ่ ผักบ้งส้มบ่ คันบ้านเราก็แม่นผักหยัง ผักติ้วอะ ผักติ้ว อืม แต่อยู่นี่มันบ่มีผักติ้ว มันสิมีผักแบบหนึ่งมันส้มๆดอก ก็เอาตัวนั้นแหละมาพัน สะเม็ด ผักสะเม็ดแด่ ผักสะเม็ดอยู่นี่มีหาได้ มีหลาย อยู่ออสเตรเลียนี่มีหลายผักสะเม็ด หอมลาบ หอมป้อม สัมปะปีผักนั่นแหละ เอามาพันโลด ผักใดก็กินได้ ดีหมด แต่ว่าตอนนี้อยู่นี่มันยามหนาว ผัก ผักเมี่ยงก็บ่อยากมี อยากอึด เพราะว่ามันต้องเอามาแต่ทางเขตพุ่นเอามาแต่ทางเหนือพุ่น แล้วก็ว่าพวกที่ปลูกใส่อันน่ะ greenhouse แด่ นี่แล้วง่ายๆ เครื่องเครื่องอันน่ะเครื่องหอมก็บ่ต้องตำสไตล์ขี้คร้านนี่แหละ เฮ็ดน้อยๆเอา ซอยน้อยๆแล้วก็อั่นฟักให้มันมุ่นก็สิได้ประมาณนี้เราปั้นไว้จั่งซี้แล้วเราก็เอาใส่ถุงอันน่ะซิปล็อกไว้ แล้วก็เอาไปแช่ในช่องอันน่ะแข็ง อยากกินมื้อใดก็เอาออกมา อยากกินสามก้อน ก็ใส่สามก้อน เอามาทอดสามก้อน กินผู้เดียวในสามสามก้อนนี่ก็เหลือเฟือเลยเดะแล้วนี่เราก็เอาอันน่ะถุงมาใส่เอาส่งมาใส่ถุงนั้นยังน้อยโพดเราใส่ถุงนี้พอดี ใส่ถุงให้พอดี หนึ่งเรียงใส่งามๆจั่งซี้แหละเด้เราได้แบบนี้แหละเอาไปรูดซิปไว้ เห็นบ่เรียงงามๆจั่งซี้ตัวนี้คือกันเอาทางนี้มันเขาบ่เห็นสิเรียบร้อยจั่งซี้แล้วเราก็เข้า อ่า ตู้น้ำก้อนไว้บัดเราจะกินเราก็เอาสองก้อนเราก็เอาสองก้อนสามก้อนคันเราจะทอดหมดเราก็มาทอดหมดวันนี้เราจะไปใส่ตู้น้ำก้อนไว้ละสบายดีเฮียนเฮ็ดลองมึงนะแบบขี้คร้านแบบง่ายๆนี่แหละ สไตล์สาวออสนี่แหละ เข้าใจหลายๆ